สวัสดีครับ พบกับ Doonoobch Channel วันนี้อยู่กันในเกม Grayzonewarfare นะครับ และ quest ที่จะทำวันนี้นะครับ เป็นของ Handshake ชื่อ quest ว่า I went I saw I conquer นะครับ ซึ่งพิกัดที่เราจะต้องไปคือตามแผนที่นี้เลยนะครับ จุดที่เราไปนะครับจะเรียกว่า Sawmill นะครับ และจุดที่เราจะต้องไปทำภารกิจนะครับ จะอยู่บนเนินนี้นะครับ จุดบนเนินนี้นะครับจะเหมือนเป็นแคมป์นะครับ เพียงแค่เราไป locate ก็จะถือว่าผ่านภารกิจนี้แล้วนะครับ
Yeah.
เมื่อเรา locate เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ทำการกลับฐานเพื่อไปส่ง quest ให้กับ Handshake ได้เลยนะครับ เมื่อมาถึงฐานแล้วนะครับ ก็ทำการส่ง quest ให้กับ Handshake ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และติดตามช่อง DooNoob ด้วยนะครับ สวัสดีครับ